สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟนะครับที่ออมอโตสปอร์ตเพชรบูรณ์นะครับวันนี้นะครับเซลล์กอล์ฟพามาชมนะครับ KLX สองศูนย์ SE นะครับ ตัวนี้นะครับติดสติกเกอร์นะฮะสีเขียวเทา นะครับคันนี้นะครับชุดแต่งไม่แพงนะครับประมาณหมื่นนึงนะครับ ชุดแต่งคันนี้ก็จะได้พวก ชุดแฮนด์นะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์อ้วนนะครับ มีแฮนด์อ้วนนะครับนวมแฮนด์ให้นะครับ อ่ะแล้วก็มีการ์ดแฮนด์ซ้ายขวานะครับ การ์ดแฮนด์สองฝั่งเป็นสีดำแฮนด์สีดำนะครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมนะครับ คันนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งสามนะครับแก่งสีภูมิซิตี้ หน้ากากเป็นเดิมนะครับสติกเกอร์ติดใหม่ทั้งคันนะครับ เบอร์หนึ่งหนึ่งสามนะครับมีสติกเกอร์การ์ดโช้คให้ด้วยนะครับ ล้อเป็นชุดล้อเดิมอยู่นะครับท่อเป็นท่อเต็มใบนะครับ เป็นปลาย Kevlar นะครับท่อเต็มใบปลาย Kevlar นี่ครับปลายนี้สวยๆเลยนะฮะ แล้วส่วน คอนะครับเป็นคอคอเต็มใบนะครับมีบอมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวอุด อี จี อาร์ นะครับมีอุด อี จี อาร์ ด้วยรถคันนี้นะครับ <coughs> อ่ะ รายละเอียดคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็แอดไลน์นะครับหรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจ Kawasaki Phetchabun นะครับเรามีทีมขายไว้คอยบริการท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาฟังเสียงตัว คอบอม แล้วก็ปลาย Kevlar กันหน่อยนะฮะ นะครับ มีตั้งรอบเดินเบาด้วยนะครับตัวนี้นะฮะแต่ยังไม่ได้ปรับปรับให้มันเบามากเท่าไหร่ จุกลดเสียงนะครับคันนี้มีใส่จุกลดเสียงอยู่นะฮะ อ่ะเป็นไงครับก็ประมาณนี้นะครับ ออกรถพร้อมชุดแต่งสวยๆนะครับเงินดาวน์นะครับก็เริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อย นะครับผ่อนเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ หกสิบงวดนะครับสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับวันนี้เซกอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า สองสามศูนย์ เอส อี คันนี้กันนะครับ